สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่ค่ะตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ในเกมมายคราฟวันนี้ใช่ไหมค่ะเย้และในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พิวเคโอเคค่ะ โอ้ยเก็บอย่าตีเขาโอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเล่น Minecraft แต่ว่าเราจะมาโกงเกม Minecraft ด้วยการ craft เพชรแบบง่ายๆค่ะ อันแน่สงสัยอะดีว่าเพชร craft ได้ด้วยหรอ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูครับ
ง่ายๆใช่ปะ
ใช่ง่ายมากๆเลย เธอก็แบบ เธอต้องแบบว้าวอ่ะ เชื่อเขาดิ มานี่มานี่โอเค
ได้แล้ว
ขุดดิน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  เฮ้ย
ง่ายมากเลย
เอามาได้ไง <laughs> เอาไม่ใช่
ไม่เห็นยากเลย
ไม่ใช่แบบนี้นี่โอเคเขาเสกมาเนี่ย โอเคโกงเหรอ
ถ้าเธอบอกว่าแบบง่ายเราก็สาธิตวิธีง่ายให้เรา
เอ้ยไม่ใช่
ยากตรง
ไอ้นั่นมันวิธีการโกงแบบอันนั้นอะโกงของแท้เลยอะแต่ว่าเนี้ยแบบโกง
อ้าวมันมีโกแท้หรือไม่แท้เหรอโกก็คือโกดิเธอบอกโกไหมครับ
เออ เขาคือโกงไม่แท้
นี่ไงนี่ไงโกเฮ้ย
<laughs> เอาเก็บไปเลย ใช้วิธีเขาดีกว่า สามารถเล่นได้ในแบบ survival เข้าใจปะเก็บยางเก็บยาง game mode 0เดี๋ยวนี้ โอเค ทีนี้โอเคตัดไม้ซิทำโต๊ะ craft ให้เขาหน่อยทำโต๊ะ craft ให้เขา
ไม่ทำเอง แต่คนอื่น
ทำให้เขาเร็วๆใช้เธอเนี่ยแหละ เร็วทำตัดไม้
ไม่ไม่ทำ
อ้วนตัดไม้อ้วน
ไม่เรียกอ้วนไม่
<laughs> ตัดเองก็ได้วะทุกคน ใช้แค่นี้ก็ใช้ไม่ได้ดูดิโอเหนื่อยใจกันเลยทีเดียว
<laughs>
ใช้สิ โอ้ยอย่าตีเขาโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามีโต๊ะคราฟนะคะ
<laughs>
แล้วเราก็มีดินแล้วนะคะ เราก็เอาดินค่ะทุกคนมาวางให้ครบนะคะ9บล็อกนั่นเองนะคะ เราก็จะได้เป็นดินหยาบมานั่นเองนะคะ พอเราได้ดินหยาบนะคะ เราก็แค่เอาดินหยาบนะคะ ไปคราฟค่ะทุกคน
เฮ้ย
มันก็จะได้เพชรค่ะ แบบนี้
เอ้ยไอเวนนี่ปัดเดียวเลย
อุ้ยง่ายเกิน โอเคลองดิโอเคลองดิ
ต่อยเปล่าไอเด็กนี่เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเข้าเรื่องเขาก่อนสิลองขอให้เธอลอง
ก็เธอบอกดินหยาบ
ก็ดินเนี่ยแหละมาคะเป็นดินหยาบก่อน ดิน 9บล็อก
ก็ดินหยาบไงเฮ้ยไอ้กากไอ้ดูเว้ย
โอ้ ยไม่ใช่หยาบอย่างนั้นครับยัง
ดินหยาบขายังไง
ก็บอกว่าเอาดิน9บล็อกวางไว้ให้เต็มช่อง
<laughs> อันนี้ได้แล้ว
พอได้ปุ๊บเอาดินหยาบไปวางในโต๊ะคราฟ1อันก็จะได้เพชรมา แค่นี้ง่ายจะตาย และทีนี้นะคะเราสามารถใช้เพชรนะคะ craft netherite ingot ได้ค่ะทุกคน แค่เพชรไปวางนะคะ แบบนี้ โอ้โห สบายเกิน เห็นปะโอ้เป็นวิธีการโกงแบบว่าแนบเนียนแนบเนียนเกมไหมคะ ไม่รู้หรอกว่าเราโกงจริง
เธอขุดเป็นรู
เขาไม่รู้หรอกว่าเราโกงโอเค
เธอ
ซึ่งภารกิจของเรานะคะ ก็คือเราจะแข่งคราฟของนะคะ แล้วก็นับเพชรนะคะ ภายในเวลา 15 นาทีนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งของที่เราจะคราฟนะคะ 1 นะคะ ชุด Netherite แบบเต็มตัวค่ะทุกคน 2 นะคะ อุปกรณ์ Netherite นะคะ แบบครบเซตเลยนะคะ ก็จะมีขวาน ดาบ ที่ขุด pickaxe แล้วก็พลั่วนั่นเองค่ะทุกคน แล้ว เขาอธิบายอยู่แล้วก็กวนเขาจังเลย
<laughs>
นั่นแหละทุกคนเราต้องทำให้ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดเรามีเวลาเหลือนะคะ ก็ฟาร์มเพชรค่ะทุกคน ใครเพชรเยอะที่สุดนะคะ คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองค่ะ โอเค เด็กน้อยคนนี้ก็ไม่ฟังกติกาก็เรื่องของเขาค่ะ เพราะว่าพี่ขวัญต้องมาชนะแน่นอนค่ะ ทิ้งของหมดยัง
นี่ไงทิ้งด้วยเหรอ
ไม่เหลือแค่ขนมปังใช่ไหม
ใช่
เขาจะจับเวลา15 นาทีแล้วนะ
อ่า
พร้อมหรือเปล่า พร้อมหรือเปล่าอ๋อลืมบอกไปหนึ่งอย่างค่ะ
เหรอ
ทุกคนต้อง craft โต๊ะ smithing เองนะคะ
อ่าฮะ
โอเค รู้จักโต๊ะ smithing หรือเปล่า
รู้โอ้โหแล้วเล่นเกมมายคราฟมันเป็น10 ปี
โอ้ เหรอได้ข่าวว่าเขาไม่รู้ทุกคนเขายังถามอยู่ว่าโต๊ะอะไร <laughs> โอเคค่ะทุกคนพร้อมค่ะ15 นาทีนะคะ เราจับเวลาแล้วนะ3 2 1 เริ่มไปเอ้ยอย่ามาตีเขาอย่ามาถ่วงเวลา ถ่วงเวลาเอ้ยไม่เอาเลยทุกคนไปตัดต้นอื่นดีกว่าโอ้โดนกวนนะ
<laughs>
เราต้องรีบให้เร็วที่สุดค่ะถ้าเกิดเราได้ของเร็วกว่าเขานะคะ
ลา ลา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 
บอกเลยว่าเราจะมีสิทธิ์ในการฟาร์มเพชรค่ะทุกคน ตัววัดก็คือเพชรนะคะ ใครมีเพชรเยอะสุดนะคะ บอกเลยว่าชนะใสๆไปเลยจ้า
เพชรอะไรครับ
เพชรไงครับเพชรไงอุ้ย
เพชรกันหยัดหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเพชรกันเนี่ยทำไมประหยัดทำไมเพชรอ่ะมันต้องประหยัดหรอโกงได้ขนาดนี้แล้วว่าประหยัดทำไม
<laughs>
ขำขำหมอขำหมอขำหมอเดี๋ยวพี่ขวัญต้อง ขุดอันนี้ก่อนขุดหินแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหา iron นะทุกคน
อ้าวเหรอคุณชินเหรอ
เอ๊ะหรือว่าเราจะทำที่ขุดแล้วขุดดินก่อนก็ได้นะฟาร์มดินไว้ก่อนก็ได้ไปฟาร์มดินด้วย
ทำทำไมอ่ะ
ขุดดินขุดดินเอ้า ดินกลายเป็นเพชรได้อะคุณลืมเหรอ ต้องใช้ดินน่ะสินะผมขุดยับยับผมขุดยับยับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหเขาขุดรัวกว่าอีกไอ้
อยากเป็นป้าเต็นอยากเป็นป้าเต็น
มี monster มี monster ทำไมอยากเป็นแฟนลุงพลเหรอ
<laughs> ไปเล่นมุกเราอ่ะโคตรแย่
<laughs>
<laughs>
เขาขำอะไรอ่ะพี่ว่าแค่นี้พี่พอก่อนพี่ครับเพชรก่อนดีกว่า ดูดิเขาขำมีเลสไนอ่ะโอ้ยแค่นี้เราก็ได้เพชรเยอะแล้วค่ะทุกคนแล้วต่อไปเราก็จะทำ
<laughs>
pickaxe เพชรแล้วเราไปหา iron กันดีกว่า พี่พีเขาไม่หาก็เรื่องของเขาอะนะช้าอะไรเธอมี
ช้า ช้า ช้าเลย
iron แล้วหรือไง
ฮะเอาไอ้รถไปทำไร
เธอมี iron แล้วหรือไงก็บอกว่าต้องทำโต๊ะ smithing เองไงล่ะ
เออแล้วไงอ่ะ <chuckles>
มันก็ต้องใช้ iron ไงล่ะโอ้ทำไมถ้ามันไม่มี iron เลยอะโอ้ให้ตายสินะถ้ามันไม่มีอะไรเลยนะ
ถ้ามันมืดจังเลยอ่ะ ถ้ามันมืดอ่ะ
ถ้ามันไม่มีอะไรเลยบ๊ายบายขุดหากันเอาเองนะเฮ้ยเรามาตามทางเขาทำไมไอ้อ้วนเปล่าเขาปัก
บายบาย <chuckles>
torch
ไปเอาทองมาจากไหน
หุ้ยเจอแล้วเอ้าได้ถ่านมาแล้วก็ไม้ครับทำไมจะไม่ได้อุ้ยทุกคนเราต้องเก็บให้หมดเดี๋ยวโอเคมาเอาโอเคจริงๆเราต้องใช้ iron แค่2อันนะคะแต่ว่าเราก็ขุดมาได้6อันนะทุกคนหลอมๆอ่ะ ไปละไป craft ดีกว่า
เออ
ต้อง craft เตาเผาด้วยนะครับผมเพราะว่าต้องเผา iron โอเค ได้เตาเผาแล้วเผาเลยจ้าฮู้สบายจังหวะนี้เราก็มาขุดดินพลางๆไปก่อนนะทุกคน
ไอรอนอยู่ไหนอะ
<laughs> ลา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 เดี๋ยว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 
ไปแพ้แล้วเลิกเล่น
รีบเนาะ
เลิกเล่นแพ้แล้วไง
เลิกเล่นอะไรแพ้ยังไงโห
ก็แพ้แล้วอ่ะ
ไม่ทันหมดเวลาเลย
มันไม่ทันแล้วอ่ะ
เขาไม่ทันได้ไงล่ะ
ถ้าเธอทำได้ก่อนเธอก็จะมีเวลามากกว่า
โอ้ยกว่าเขาจะตีกว่าเขาจะคราฟของกว่าเขาจะหาดิน
ตีอะไร
หมายถึงตีชุดน่ะเอาชุดเพชรมาคราฟเป็นชุด netherite อ่ะ
อุ้ยเจอถ้ำ
เจอถ้าอาจจะเจอ iron นะ
เจอ creeper
<laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา craft เสื้อเพชรก่อนกางเกงเพชรรองเท้า
เออเขาเจอเพชรด้วยอ่ะ
หมวกจริงเหรอ
จริง
เกินเราจะให้เป็นของใหม่หมดเลยนะต้องเป็นของใหม่นะโอเคเข้าใจเปล่าครับดินเพิ่มก่อนนะทุกคนสบายจังเลยอ่ะ
เฮ้ยถ้า
โอ้ <gasps> ดูดิแค่นี้ก็ได้แบบว่าเพชรมาแบบ63เม็ดแล้วว่ะเกิน เยอะเกินเราเหลืออะไรอ่ะเราเหลือดาบโอเคเราเหลือดาบทำดาบโอเค โอเคทับคิวเหรอ <laughs> โอเคทับคิวเหรอเขาเห็นนะ
อะไร เปล่าซะหน่อย เขาตายเขาตกตาย
อุ๊ยแหมเนี่ยทับคิวเนี่ย
เอ๊ะ
<laughs> อ๋อ for the world อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโทษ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 โอเคทุกคนทำโต๊ะ
มั่ว
smithing กันดีกว่าวู้ฮู้เสร็จแล้ว เราก็เอาเพชรนะคะไป craft netherite ก่อนสักประมาณ10พี่ว่า10ก็พอแล้วโอเค มาจ้าเริ่มจากการตีเสื้อก่อนเลยป้องเป้งป้องเป้ง
กางเกงขวาที่ขุดหมดเลยเหรอ
รั่ว ใช่ก็บอกแล้วเขาบอกไปแล้วนะว่าต้อง craft ให้หมดอ่ะ เย้ get achievement ค่ะทุกคนตอนนี้คือพี่ขวัญตีของครบหมดแล้วนะคะนี่ค่ะของครบทุกอย่างนะทุกคนต่อไปนี้เราก็คือต้องหาเพชรให้ได้เยอะกว่าพี่พีนั่นเองนะคะไปทำที่ขุดไปขุดหาเพชรกันยาวๆมี5อย่างดาบ
มันมีกี่อย่างอ่ะมันมีกี่อย่างอ่ะ
พลั่วที่ขุดดิน pickaxe แล้วก็ขวานเหลือเวลาอีกตั้ง7นาทีเนี่ยทุกคน สงสัยเพชรจะแบบเต็มเลยนะเนี่ย
บางทีก็มี iron โลโอ้โหใหญ่ อย่างเยอะ
<laughs>
ไปสักไกล
โอเคไม่หาสักไกลเลยลงถ้ำไปก็คือเจอเลยป่ะ iron อ่ะ
เจอเลย
อ๋อก็ยังดีนะแต่เขาดีกว่าว่าเขาขุดปุ๊บเขาเจอปั๊บเลย <laughs>
เมื่อกี้ขุดดินเล่นก่อนอ่ะ
อ๋อเขาเรียกไม่เสียเวลาใช่ไหมอุ้ยทุกคนตอนนี้คือแบบ
จริง
เรากำลังถางดินหมดเลยนะเนี่ย
ตรงนี้ก็เจออีกแล้ว iron โหล
<laughs> iron หาไม่ยากไปก่อนทุกคนเดี๋ยวเราไป craft ก่อนดีกว่า เฮ้ยเสียเวลาปะเนี่ยเสียเวลาหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไร
ต้องทำกล่องใส่เองปะ
คุณถ้า craft ไม่ทันก็ไม่ทันเหมือนกันนะใช่เดี๋ยวทำกล่อง ไว้เลยก็ได้นะ ทำกล่องไว้ใส่เลยด้วยก็ได้นะจะได้แบบว่าเสร็จจบไปนะทุกคน
ว่ายน้ำไหล <laughs>
อุ้ยทุกคนโอ้ยรวยเกินรวยเกินดูดิโอ้ยรวยเกิน เพชรแบบมีเป็นล้านก้อนอะเราชาวนาอยู่กับควายหุ่นเหล็กหุ่นเหล็กหุ่นเหล็กควายของเรานั้นชื่อโอเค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 
ดูดิพี่ขวัญนิสัยแย่ขนาดไหนทุกคน
อะไร เขาร้องเพลงเฉย
คิดดูว่าพี่พีอ่ะไม่ทำอะไรให้เลยอะ
<laughs> อะไรเขาก็แค่ร้องเพลงเฉย
ไม่ต้องพูดหรอก
ทำไมเธอขุดดินทิ้งไว้แล้วเธอก็ไม่เก็บดินนะ
ก็อย่าเก็บสิ
ไว้ อันนี้มันดินที่เขาขุดไว้ต่างหากล่ะ
ถ้าเธอ ถ้าเธอมีมารยาทอ่ะเธอก็จะไม่เก็บ
เขามีมารยาทก็นั่นน่ะมันอยู่บนตรงน้ำนุ่น
ก็ถ้าเธอมีมารยาทอ่ะนะ
ก็ตรงน้ำเองเขาก็ไม่ได้เก็บซะหน่อย
อืม ก็ถ้าเธอมีมารยาทอ่ะนะอืม
ก็เขามีมารยาทพออ่ะตอนนี้เธอกำลังคราฟของอยู่เหรอ
ไม่บอกยุ่งยุ่งอะไรกันเราอะ
เอ้าอยากยุ่งอ่ะยุ่งไม่ได้ไง อยากยุ่งอ่ะยุ่งไม่ได้ไงฮะ
เออ ไม่ได้ ใครให้ยุ่งไม่ทราบ
ตอนนี้เหลือเวลาอีก4 นาที ชิวๆอ่ะทุกคน พี่ว่าพี่มีเพชรเป็นล้านแน่นอนเธอใช้ที่ขุด Netherite เหรอ
ทำไมอ่ะ
งั้นเขาใช้ด้วย
มีกฎห้ามใช้เหรอ
ไม่ตอนแรกเขาว่ากะว่าจะให้แบบอยู่แบบ เหมือนไม่ได้ใช้เลยแค่คราฟมา
อ้าวมีกฎนี้ด้วยเหรอไม่รู้
แต่ในเมื่อเธอคราฟเธอใช้แล้วก็ไม่เป็นไรไม่ใช้เหมือนกันก็ได้
ไม่ได้พูดแต่แรกเนาะ
ก็พูดอยู่ว่า อุปกรณ์ต้องอย่าเพิ่งใช้นะ
เออไม่ได้พูดอย่าอย่า
เขาพู ดย้อนคลิปได้อะทุกคนพี่พูด มีแต่คนแถวเนี้ยแหละไม่ฟังอะ
ไม่ได้พูดว่าห้ามใช้อ่ะ
<laughs> เราจะให้เป็นของใหม่หมดเลยนะ
ไม่ได้พูดว่าห้ามใช้นี่
เขาพูดจริงแต่เขาไม่ได้พูดตอนเริ่มคลิปแต่เขาพูดตอนที่แข่งแล้ว
เฮ้ยอย่า
ว่าอุปกรณ์ต้องอยู่ครบนะอย่าใช้นะ
อย่าใช้พังหรือเปล่า
เขาถึงได้ใช้เพชรอยู่ เขาใช้เพชรขุดตั้งแต่ตอนแรกไม่เป็นไร
อย่าใช้พังหรือเปล่า ใช้ได้แต่ห้ามพัง
ไม่เป็นไร ในเมื่อมันใช้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ใช้ไป
ถ้าพังก็คือทำใหม่
เราไม่ได้ว่าอะไร เราไม่ได้ว่าอะไร
เราคิดอย่างนี้ไงเออเราคิดแค่ว่า
อ๋อพังทำใหม่
เออว่าแบบอาจจะแค่แบบห้ามหายนะต้องมีอยู่ในตัวครบ
อืม
ก็เลยแบบถ้าพังก็ค่อย craft
อืมอย่างนี้นี่เอง
แต่บอกว่ามันใช้ดีกว่าแต่มาลองแล้วมันก็ไม่ได้ต่าง
ก็ไม่ได้ต่างไง
แทบไม่ต่างแต่ถ้า craft ในตัวแล้วยังไม่ได้ไปใส่กล่องอะแบบ
ไม่ได้ต้องใส่กล่องเลยไปคราฟเดี๋ยวนี้เหลือ1
craft เสร็จแล้ว
นาทีกว่าแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเธออะถ้าเธอยังไม่ได้คราฟไม่ทันแล้ว
ยุ่ง ยุ่งยุ่งอีกแล้วอ่ะยุ่งอ่ะยุ่งเก่งอ่ะกลัวแพ้
เขาจะนับแค่ของที่อยู่ในกล่องถ้าไม่มีเพชรอยู่ในกล่องเราจะไม่นับ
ได้แค่นี้เอง
เราจะไม่นับนะจ๊ะ เหลืออีก1 นาที 19 วิ
แล้วไงอ่ะ
ก็บอกไว้ไงหลัง เดี๋ยวก็หาบอกว่าขี้โกงไม่บอกเวลาอีก ผมเป็นคนเที่ยงตรงตลอด
สายได้ปะ
ลาลาลาสายไม่ได้ดิ สายเดี๋ยวคุณครูทำโทษอ้าว
จริง
เหลือ57 วิ 53 วิ ขออีกสักหนึ่งกองไปทันไหมเนี่ย45 45 วิแล้ว45 วิแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันครับก่อนครับก่อนเอ้ยเอาเข้ากล่อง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 เอ้ยเหลือ22 วิ22 วิ
<laughs>
22 วิ
เอาทุกเม็ดอะเอาทุกเม็ดอะตอนเนี้ย
เอาถุงไว้ยังขุดได้อีกเหรอยังขุดได้อีกเหรอ12 วิแล้ว12 วิสุดท้ายไปขออีกสัก10 เม็ดวิได้ตั้ง18 เม็ดเนี่ยไอ้ล้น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 แล้วโยนทิ้งทำไมเนี่ยเอาเข้ากล่องเร็ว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 ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs>
หมดเวลา หยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุดหยุด
อะไรก็เสร็จแล้ว
ทำอะไรทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไร
ไหนขอดูซิว่าโอเคมีเพชรเท่าไหร่แป๊บนึงเดี๋ยวเราปิดฝนก่อนโอเคค่ะทุกคนการแข่งขันจบสิ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามานับกันดีกว่านะคะว่าพี่พีมีเพชรกี่เม็ดค่ะทุกคน <gasps> โอ้เท่าไหร่อ่ะ1 2 3 9 กอง
11 กอง
10 กอง11 กอง
11 กองกับอีก17เม็ด
11แล้วก็บวกอีก
โอ้โหแพ้ว่ะ
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ดูของเขาเลยเธอ spoil เขาทำไมเนี่ย
ถ้าเห็นแล้วอะ
64 คูณ 11แล้วก็บวกอีก17 เม็ดก็คือ721เม็ดครับ ต่อไปของผมครับเดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันจะหายไปหรือเปล่า
หายอะไร
เหมือนหายอ่ะเธอไม่ได้แกล้งเขาใช่ไหม
ไม่ได้แกล้ง
คือเธอชนะไง น่าเธอแกล้งเขา
<laughs>
โอเคพี่ขวัญมีทั้งหมด1 2 9 10 11 12 13 13 กอง
เจอไอรอนก่อนเราบอกโฉย
ก็คือพี่ชนะ
บอกแล้วว่ามันต้องเพกับเรา อุ้ยเดี๋ยวถ้าตรงเนี้ยถ้ารู้อย่างเงี้ยขุดแค่เนี้ยเจอจบ
ใช่คือแค่นี้ก็เจอ iron แล้วอ่ะก็ใครจะไปรู้ถูกป่ะเราก็ไม่ได้รู้ซะหน่อยว่า
อย่างไว
iron มันก็อยู่ตรงนั้นเขาก็แบบขุดๆไปเลยแล้วมันเจอ
ดูอย่างงี้ก็แบบช่างมันอะ iron เดี๋ยวค่อยไปหาเออแบบขุดดินก่อน
อ๋อ โอเคค่ะทุกคนเท่ากับว่าวันนี้พี่ขวัญก็ชนะพี่พีไปนะคะเพราะว่าเรามีเพชรเยอะกว่าทุกคน <laughs> โอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนโอ้
ใช่แล้ว เอ้ย <laughs>
ย บ๊ายบายค่ะ